สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม อันนี้ก็เอาเจ้า Honda อ่า เอช อาร์ วี มาส่งครับ ที่ร้านสติกเกอร์นะ ที่ที่ผมเคยมารีวิวรถที่อ่าลอกสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูคันที่ อ่า พี่เขาเปลี่ยนสีครับ จากสีเขียวเข้มเป็นสีเขียวใบตองกล้วยอ่อน นะ เดี๋ยวเราจะมาดู ว่าเขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่ๆน้องๆทุกท่านเอ้ยทุกท่านทุกท่านมาสันว่า มาที่ร้านสติกเกอร์ครับไป ลงมาดูกันเลย เออตัว นี่ครับคันที่เอาไปเก็บงานครับตอนนี้ก็เก็บมาเสร็จเรียบร้อย นะครับ ฝาหน้าที่มีรอยแตกร้าววันนั้นก็ทำหมดแล้วนะครับ อ่ะส่วนไหนที่ที่ผมบอกว่ามันจะต้องแก้ต้องทำนะครับ ก็ทำมา ให้หมดแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่ นะครับ ที่เป็นรอยรอยดำไม่มีแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จะพา เข้าไปชมด้านใน ไปดูกันว่าพี่ๆเขา ติดสติกเกอร์ไปถึงไหนแล้ว สวัสดีครับ โอ้ โอ้อันนี้เขาเอิ้นว่าโดนลุ่ม โดนลุ่มส้ม เฮ้ยอย่าว่าลุ่มส้มรถ <laughs> บ่ท่านได้ส้มโอ้ สีนี่เขากับหล่อเลยไหม โอ้ตัดกับหล่อเลยพี่ ไอไอเขียวเข้มนี่เอาไว้เห็นบ่ โอ้ตัดกันดีแท้วะ เว้ยบางงามแท้ เพิ่นคือได้รถงามแท้ นะครับอ่าสีนี้ตอนแรกดูตอนที่มันอยู่ในม้วน มันดูเหมือนผมผมก็คิดในใจนะผมคิดว่า มันไม่น่าจะสวยเหมือนสีเดิมแก แต่เรา พอมาเห็น พี่แกติดไปเต็มคันแล้วว้า มันคืออาลางช้างนะวะ <laughs> คำว่าอาลางช้างนี่มันเป็นภาษาอีสานวันละคำครับ คือแจ่มครับผม ถ้าเป็นภาษาไทยก็แจ่มจรัสนะครับภาษาอีสานเอิ้นอาลางช้าง <laughs> ว้าโธ่ ติดแล้วคืองามแท้ โอ้ยสุดยอดเลย อ่า เอาไม้ตีเอกมาติดแบบนี้คือสิแจ่มเนาะนะ ไม้ตีเอกผมมันสีน้ำเงินครับนู่นต้องเอาน้ำเงินเหลือบนู่น โอ้ย นี่ นี่ต้อง ต้องติดให้มันได้สีนี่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 ต้องเหลือบ น้ำเงินเหลือบม่วงอย่างนั้น อันนี้ถ้าเป็น สีหลักเขาก็เรียกน้ำเงินแก้วครับ ถ้าเป็นเป็นสีนะอันนี้สีส้มอู้ยถ้าส้มอย่างนี้ติดอินดี้นี่แจ่มเลย โอ้ยสุดยอดเลยครับนี่ เข้าทางปืนเลยเนี่ย อันนี้ ส้มเงาครับอันนี้ส้มเงาอันนี้ส้มด้าน ว้าตัว โอ้ เอารถดำเรามาติดสีนี้นะ ติดสติกเกอร์รถดำนี่คือสิจับว่ะ ทั้งหัวว่าซั่น นี่ เนี่ยเนี่ยสีนี้เลย สีส้ม นี่ก็ พา มาชมครับพามาชม เอา เพิ่นสิติดแล้วฟังนี่ มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องวิธีการติดเพิ่น นี่ครับ เพิ่นวัดเรียบร้อย อ่ะ โอ้กลางจอใส่เลยวะ กลางจอใส่เลย ลอกออก โอ้มันบ่มีลมพัดมันจับอย่างไรมันก็อยู่เนาะ <laughs> เออ พี่น้องเอ้ย หลักการครับหลักการ ดึงให้ตึง หวานนี่ก็ไล่ดิ อ่า แน่นอนขนาดว่า ไล่อากาศมันก็ออก อ่า เปิดเบิ่งบ่แม่นทองคำบ่ <laughs> เดี๋ยวเอาทองคำมาส่ง อ่า นี่ครับมืออาชีพมืออาชีพ มาเบิ่งมืออาชีพเพิ่นติดสติกเกอร์กัน ถ้าหม้องใดมันมันไปบ่ถึงอีหลีจังใส่ได้แม่นบ่ อืม รีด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  นี่ครับ ให้ดูฝีมือครับ สุดยอดเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดสีรถแบบบ่ต้อง เสียเวลาหลายมือครับ นี่ล่ะ มาเฮ็ดเอารถ สติกเกอร์ซุมนี่ก็ตัดทิ่มไปเลยครับเป็นเฮานี่โอ้ยเสียดายแล้วเสียดายอีก อืมค่าแต่เสียดายบ่ได้หยังดอก โอ้ติดกระดาษเก่าทับไว้เห็นบ่เดี๋ยวมันสิทับอันเก่า มันสิเป็นห้อย นี่ครับลูกพี่ใหญ่เพิ่น เอ้า ผู้มาหับผมมาหอดไปนอนี่เนาะ มาหอดใส่แล้ววะเอ้ามาหอดแล้วตัวนี้ <laughs> จอดถ่ายอยู่มัน นี่ครับก็มารีวิวให้พี่ๆน้อง เอฟ ซี ได้ชมกันครับ อ่ารถของช่าง ทางร้านของพี่แกครับลูกพี่ใหญ่ อันนี้แกเป็นลูกพี่ใหญ่ นะครับ โอ้ ดีเด้เราเห็นอย่างเมียเราก็สนับสนุน แต่ว่า เงินได้มา ต้องผ่านเฮาแม่นบ่พี่ <laughs> เออต้องขออนุญาตก่อนนะเนาะ ผู้ผบ <laughs> เอออืมบ่ว่าไผเนาะคือกันหมดคัก
ต้องถามเมียก่อน
อืม ผัดตั้งแต่เป็นบ่าวสิไปไสบ่เห็นสิบอกพ่อบอกแม่บ่เห็นสิถามพ่อถามแม่เนาะ ปัจจุบันนี้สิไปไสเลยไปไสล่ะไปหันไปนี่พอสั่นเด้ ต้องบอกเวลากลับพร้อมดิ <laughs> บ่บอกนี่โทษประหารเด้อเจ้า อืม นี่ครับ โอ้งามงามงามพี่น้อง เห็นเพิ่นติดแล้วงามครับ นี่ครับ
มาติดเด้อ
เออ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับพี่น้องนะครับ ฝากไว้เป็นกำลังใจครับตั้งช่องแล้วก็ทาง ทีมงานเพิ่นนำครับโอ้จะเสร็จอยู่แล้วครับความคืบหน้า นะครับ ถ้ารถลูกค้ามากก็เห็นรถลูกค้าก่อนครับป้าถิ่มไว้ <laughs> โอ้ตรงนั้นมันมันบุบตอนนั้นเป็นลักยิ้มเนาะน่ะเนาะ นั่นข้างประตูแล้วเนาะ โอ้ยถ้ามีสีโป้นี่พอดีเลยโป้ลงกบ รูปน้ำจักหน่อยมิดพอดี เป็นลักยิ้มมันถึงหยังบ่แล้วน่ะเนาะ ก้อนหินกระเด็นใส่บ่น่ะ อืม มุมนั่นพอดี
ก้อนหินนั่นล่ะถ้าสีขาวก็เป็นนั่น
บ่
เหมือนกัน
อืม นี่ครับ
รองเท้านะว่าจะให้เขาดันให้
เพิ่น
แพง พันห้า
บ่ต้องให้เขาดันยากดอก เจ้าหมู่เจ้าลื้อแผงประตูประจำอยู่แล้วอ่ะเจ้าเปิดแผงประตูออกเลย ปุ๊บมันอยู่ซื่อใดอ่ะ ตูดไขควงอ่ะเห็นบ่
อ๋อ
บ่พี่ ตูดไขควงที่เป็นหัวตอกอ่ะเออแต่ว่าเอาแบบแบบถอดด้ามหรือแบบสั่นได้ก็ดีลูบเลยพี่ล้วงมือเข้าไปแล้วก็ลูบ ลูบจากหมองที่มันตรงอ่ะ ลูบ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 แต่ถ้าบ่มีตูดไขควงก็หัวค้อนเฮา หัวค้อน คันยานมันยานมันขึ้นเป็นเส้นเป็นหยังก็เอาอัน ห่อผ้าจักหน่อย ดันดันตุ๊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 ขึ้นมามันขึ้นเอง
อ๋อ
ถ้ามันบ่บุบหลายแม่นเพราะว่าตรงนั้นมันเอ่อเป็นแค่ลักยิ้มมันบ่ได้ มันบ่ได้บุบแห้งแล้วก็ เหล็กมันบ่ได้ยืด ถ้าเหล็กมันยืดมันจังเฮ็ดยากแต่ว่าถ้าจังเสียมันขึ้นเลยขึ้นเสมอเลย บ่ต้องไปบ่ต้องไปเสียเงินจ้างเขามาดูดมาดันเนาะ
อืม
ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ วิธีแก้ง่ายๆครับ ไม่ต้องไป ไปทำสีหรืออะไร ก็ดันขึ้นมันก็ขึ้นครับ ถ้ามันเป็นลักยิ้ม กระสันพวกไอ้พวกรับจ้างดูด มันเสียกินง่ายๆบ่ใส่เวลาแค่ บ่ถึงสิบนาทีมันก็แล้วเห็นบ่เออ
แมน
มันก็หลักการเดียวกัน ปกติถ้าเป็นรถที่ลูกค้าที่อู่ถ้าเป็นบางคันที่ เขาไม่อยากเสียเวลาทำเยอะ เราก็ทำให้เฉยๆครับ ถ้าเขาแวะมา โอเค เฮ็ดข้าวเดียว อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ บ๊ายบายครับผม พามาเบิ่งรถงามครับพี่น้อง นี่ ISUZU ออนิว นะครับ โอ้ จะเสร็จแล้วครับ จะเสร็จแล้ว เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม